ดูในเกมไหมครับเอาชีวิตรอด add-on โลกมังโลกมังกรนะครับ มาคลิปนี้ลงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าลืมก็ได้จอยกับกดติดตามด้วยครับก็พอก็เริ่มเลยครับ อ่า เริ่มลงเลยครับอ่า แถวแถวนี้เลยครับอ่าฮะ อยู่ข้างบนของเกาะนี้หน่อยครับผมขอปิด ผมขอเราไปสู้ไปเงินนะครับ นี่เลือดดีนั่นไงครับก็ผมเลือกเลยครับ อ่าเริ่มเลยครับลงเหมืองหาแร่ อย่างแรกคือเอาคอสก่อนนะครับ อ่าเราสู้แค่นี้นะครับเดี๋ยวแหละได้ไม้แล้วครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวครับคอสได้ไงนะครับ อ่าจะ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 ต้องหาไดมอนด์ด้วยครับ ในคลิปนี้ครับอ่า แค่นี้แถวแถวนี้มีน้ำครับก็ไปขุด ลงแถวแถวนี้เลยครับอ่าฮะ เอ่อ ตรงนี้หน่อยครับก็เลยครับ โอ้โห ลงไปก่อนนะครับเออ อ๋อ แถวนี้ไม่มีอะไรครับ อ่า ขุดไปขึ้นขึ้นไปก่อนนะครับ อ่า ดูไว้ที่สามอ่า อ่าลงอ้อย อ่า อ้อยอ้อ โอ้โหผมเกือบตาย อ๋อแถว แถวแถวนี้ยังไม่ แถวแถวนี้ก็เดี๋ยวสำรวจเลย อ่าจะจะกดถ่านไม่ได้นะ แร่เหล็กก่อนนะครับ อ่า จึ๊บอ่า ได้ จะสำรวจในน้ำด้วยครับ อ่าฮะ เดี๋ยวโอ้แถวแถวแถวนี้เหรอ อ๋อ แถวแถวนี้ เดี๋ยวไม่แปะทรายเลยอ่าฮะ หาเอาเหล็กก่อนนะครับขอเอาขอเอาเหล็กก่อน อ่า ยิบอ่ายิบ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  อ่า ขุดเหล็กก่อนนะครับ ยิบ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางน้ำข้างบนข้างบนมีอะไร โอ้โหออกไปข้างนอก เจ็บอ่า อย่าอย่าอย่าเกาะอย่าเกาะอย่าเกาะ อ้อย อ่า มีไง ทางกลับไปอ่ะ นะครับ โอ้ไม่มีเลย เดี๋ยวก็ผมเดี๋ยวก็ลงเหมือนลงนี่เลยครับแต่แถวนี้ อ่า จากแถวนี้เลยครับ ลงเหมือนแถวนี้เลยครับ อ่า จึบ จึบอ่า ขุดหน้าหน่อยครับ ผมใช้ที่ขุดหิน นะครับ อ่าถ้าอยากมานี่ด้วยก็เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเขียน เดี๋ยวเขียนชื่อไว้ให้ครับ อ่า อ่า หรือแคปเอาก็ได้ครับ เสื้อนะครับอ่าฮะ คือจะจะกดหินไปนะครับ อ่าฮะ อ่า กดไปเรื่อยครับ อ่า โอ้อย่าสวี เอ่อโอ้ไม่คานก็กดไม่ได้ มีน้ำ จะจะ กดหินไปนะครับ อ่า ขุดไปเรื่อยๆครับ อ่า เก็บ ขุดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะเจอ เก็บไป อ่าขุดหินไปเลยนะครับอ่า อ่า ขุดไปเรื่อยๆครับอ่า อ่า ขุดไปเรื่อยๆครับ อ่าจึบ จึบ จึบ อ่า อ่า หรือใช้ ที่ขุดเหล็กก็เลยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเดี๋ยว จะขอเอาเพี้ยหินพางก่อน นะครับ อ่า ขุดไปเรื่อยก่อนครับ อ่า อย่างทัมบี้ อ่า โอเคเก้า ขุดวางตรงนี้ก่อนนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่าของก็เขาเลยครับผมเป็นหวัดจริงๆหรือไม่ได้เป็น ก็เป็นนะครับอ่า โอ้ เพราะคำคานก็ดีมากเลยครับอ่า คุณสิงกอ อ่าฮะ จึ๊บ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 อ่า ทางทางนี้ ไม่หวัดเสียว อ่า โอ้ไปทางนี้เลยครับอ่า อ่าฮะนี่ เดี๋ยว เผาเผาเผาเหล็กก่อนนะครับ อ่า ของหนูในนี้อ่าฮะ เดี๋ยวมีอาหารไหมก็มีอยู่ครับอ่า โอเคเอามา เดี๋ยวคำอันนี้เป็นอะไรครับ ที่ที่เซล อ่าฮะ ที่เลื่อยหินอ่าได้แล้วครับ เพราะก็การหินต้องการเยอะเลย เอ่อ ที่หูกระเลง ทองแดงค่อยเก็บดีกว่าครับ อ่า ลงน้ำเรียบร้อยครับ โอ้โหก็ว่าใกล้ใกล้ๆนี่เลย ลงไปเลยครับ อ่าจะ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  จับขุดหินเรื่อยๆครับ อ่า อ่าก็คือใช้ที่สุดเหล็กแล้วครับ อ่า ทีนี้จะจะผมมาเยอะๆก่อนเลยครับ ถามหน่อยครับ ว่าบันไดมันก็เกิดอะไร กลับคอมเมนต์มาหน่อยครับ จะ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  อ่า อ่า อ่ากดไปเรื่อยๆครับ อ่า ตรงนี้ด้วยครับ อ่าฮะ โอ้ย อ่า กดไปเรื่อยครับ อ่า กดไปเรื่อยครับจะเจอทาง จะเจอท่ามือนี้ นะครับอ่า เดี๋ยวพ่อก็หาแร่เหล็กเขียนเท้าเลยครับ มาไงครับ อ่า ขุดไปเรื่อยครับ จะ สารเม็ดล็อก อ่าฮะ ขุดไปเรื่อยครับ อ่า เอ่อใช้ที่ขุดหินกี่ใบครับ อ่า ที่ขุดเหล็กก็พังเร็วนิดหน่อยครับ อ่า กดไปเรื่อยครับ อ่า อ่า กดไปเรื่อยครับอ่าฮะ โอ้ยเดี๋ยวซอมบี้เด็ก คือแถวๆไหนอ่ะ เดี๋ยวผมไม่ ผมไม่อยากเสี่ยงนะครับ อ่า ของกายโดนคิปเปอร์นะครับอ่า เรื่องของสามหลอด อ่า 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 ปึ๊บ จึ๊บอ่า ขุดไปเรื่อยครับ อ่าปึ๊บ จึ๊บอ่า อ่าฮะ ขุดไปเลยครับ จะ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 ขุดหินมาเยอะๆเลยครับ อ่าจะจะจะ อ่า จะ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  อ่า แค่แค่นี้เลยครับอ่า ลงไปเยอะเลยครับ อ่า ขุดไปเรื่อยๆ อ่าฮะ ขุดไปเรื่อยครับ อ่า สิบ อ่า ขุดไปเรื่อยไปเรื่อยหน่อยครับ อ่า สิบ ขุดหินหน่อย เยอะเลยครับ เพราะกลางหินมากลางบ้านเลยครับอ่าฮะ อ๋อโห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำหลุมก่อนนะครับ อ่าฮะ จะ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  ขุดไปได้ก่อนครับ อ่า เป็นไงครับเป็นไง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  อ่า ขุดลงไปเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมได้ลองถามอีกทีนึงนะครับก็ลงไปลึกหินตามไปเลาะเลยครับ อ่าฮะ จะจะ จะ อ่าปึ๊บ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  เจ็บเจ็บ เจ็บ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  ผมรอไหมครับอัปเดตก่อนนะครับอ่าจะได้เหาะ จะได้มีเหาะนะครับอ่าฮะ อ่า จะผมจะได้เหาะจริงๆนะครับ เหาะในเกมไหมครับ อ่าเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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 จุดครับก็ขุกๆนี่นะครับอ่า จะไม่ครับอัปเดตกัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับขึ้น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 อ่า โอ้ เดี๋ยวมีตรงนี้ก็เหมือนเขานะ นะครับอ่า เดี๋ยวมีของไหมครับ เลสกอน เก็บไว้ก่อนนะครับอ่าฮะ เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวผมกลับทำบ้านเลยไปครับอ่า เก็บเก็บ ก็มี เดี๋ยวเผาก็เหล็กมีอยู่นี่ครับ โอ้ ยังไง ใช้ระเบิดใส่บ้าน เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงเป็นไงครับ อ่าเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บอ่า ขึ้นไปเลยครับอ่า อ๋อมืดแล้ว ก็นอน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  นอนก่อนนะครับนอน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  นอนอ่า อ่า วันเสาร์สุดท้าย อ่าเผาเหล็ก โอเค ใช้ขวานเหล็กเลยครับ อ่าผมขอยืมขวานหน่อยนะครับคุณสิงโต อ่า สิบห้าได้แล้วครับอ่า หาแร่และหาลมเหมืองด้วยครับอ่า ตอนนี้เลยครับอ่าฮะ อันนี้ระเบิดเหรอ ก็เป็นไรครับ อ่า ก็หายก็หมดแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับอ่า อ่า สร้างบ้านและลงเหมืองพร้อมกันเลยนะครับด้วยนะครับ อ่า ก็สนุกดีนะครับทำหลายๆอย่าง นะครับอ่าฮะ คือจะจะไม่ก่อนนะครับ อ่า จับไม้มาเยอะๆเลยครับจะได้ พอกลับสร้างบ้านเองนะครับอ่าฮะ บ้านเขาก็ดีมากเลยนะฮะ อ่าต่อไปทุกๆไปหนึ่งนะครับโอเคแค่รอได้จากการวันนี้ก็ขอเข้าบ้านหน่อยนะครับ ก็นี่คือบ้านเขาจริงนะครับอ่าของจากเข้าบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่แถวแถวนี้ โอ้ฟาร์มเข้ากระดู โอเคเริ่มสร้างเลยครับ อ่า แปะแปะชาวบ้านนี่หน่อยนะครับ แบบนี้เลยครับ อ่า อ่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 รอแล้วสักครู่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาครับเกมบ้านผมนะครับอ่าทำไม่เสร็จนะครับ เจ้าทำอีกเยอะเลยครับบ้านนี้ นะครับอ่า ต่อได้เลยครับเจ็บ เจ็บ เจ็บอ่าเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บอ่าเราไปสู้ไปเลยครับโอเคก็โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าไว้ทำอะไร รอรับชมได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดลิงก์ไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเนี่ยชื่อผมนะครับแบบนี้เลยอ่า เจอกันนะครับ